สวัสดีครับ จะมาบอกวิธีการแชร์ Hotspot จากอีกเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ลูกค้านำเครื่องที่ลูกค้าต้องการที่จะปล่อย Hotspot นะครับ ไปดาวน์โหลดแอป V2 Box มาก่อน แอปเหมือนตัวเครื่องหลักที่เราใช้อยู่เลยV2 Box ตัวนี้ พอเราโหลดเข้ามาเรียบร้อยแล้วเข้ามาหน้าแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ กดเปิดตัวนี้นะครับ ถ้า iPhone ก็จะเปิดแค่ปุ่มเดียวนะครับ เปิดแค่ปุ่มนี้ แต่ถ้า Android นะครับ ดู Android กดตั้งค่าเหมือนกัน อาจจะเลื่อนลงมาครับ จะเปิดปุ่มนี้ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับ อันนี้จะข้ามมา อันนี้เปิดด้วยก็ได้ครับ ได้หมดเลยแล้วแต่ลูกค้าจะเปิด ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ลูกค้าไปเอาลิงก์ที่แอดมินส่งให้ใช้งานจากเครื่องหลักนะครับ ลูกค้าส่งต่อกันได้เลย ลูกค้าคัดลอกลิงก์มาครับ ไปที่แอป V2 Box นะครับ ทำเหมือนเดิมเลยครับ เข้ามาจะเจอหน้า Home หน้าอะไรแบบนี้ ไปที่หน้า Config ครับ หน้า 2 กดเครื่องหมายบวก เหมือนเดิมเลยครับ อันแรกนะครับ กดอนุญาตให้วางนะครับ iPhone Android ก็น่าจะทำคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่า แชร์ Hotspot แอดมินอยู่ในช่วงทดลองอยู่ ทีนี้เราวางลิงก์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเปิดไอ้เครื่องเนี้ย เราเปิด Hotspot นะครับ เปิด Hotspot แล้วก็เปิดเน็ตนะครับ ปกติเลย ตอนนี้เรายังเชื่อมเน็ตอยู่นะ เรายังเปิดเน็ตอยู่ เรายังเชื่อม VPN อยู่จากตัวแอป ทีนี้เรามาดูเครื่องที่เราต้องการจะปล่อยให้นะครับ เปิด Wi-Fi ครับ ปิดเน็ตครับ เดี๋ยวเราทำการเชื่อม Wi-Fi สักครู่หนึ่งนะครับ เชื่อม Wi-Fi ใส่รหัสจากเครื่องนี้ให้เรียบร้อยนะครับ สักครู่นะครับ พอลูกค้าเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปที่แอป V2 Box เหมือนเดิม ตัวรับเราก็มากดดูตรงนี้นะครับ กดดูตรงปิงตรงนี้ถ้าขึ้นตัวเลขก็แสดงว่าได้นะครับ ทีนี้เรามาดูเครื่องฝั่งนี้นะครับ เราทำการปิดการเชื่อมต่อ VPN ก่อนครับ ปิดไว้ก่อน ปิดจากเครื่องนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะไปเปิดเครื่องรับกัน เลื่อนเลยครับ iPhone Android ทำเหมือนกันนะครับผม แล้วเรามากดดูตรงนี้ ถ้าเลขวิ่งอย่างนี้ แล้วก็มาดูหน้า Home นะครับ ถ้าขึ้นธงชาติแบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้เรากลับมาเครื่องนี้อีกรอบนึงนะครับ มาเปิดเหมือนเดิม เรากดดูพยายามย้ำดู ถ้าขึ้นตัวเลขวิ่งนะครับ ใช้ได้นะครับนะ เดี๋ยวรอธงสักครู่นะครับ ถ้าขึ้นธงทั้งสองก็ใช้ได้เลยปกติ แต่อันนี้ธงน่าจะดาวอยู่แต่ว่าก็ใช้ได้ เพราะว่าเครื่องนี้เน็ตก็วิ่ง ใช้ได้นะครับ ลองเปิดปิดดู มาแล้วนะครับธง ทีนี้เรามาดูเครื่องที่เราปล่อย Hotspot ให้กันว่าเน็ตจะวิ่งไหมครับ เข้าไป YouTube นะครับผม ดูวิดีโอ 4K ก็ได้ครับ เดี๋ยว test ดู 4K 4K นะครับ ไม่ใช่4 King นะครับผมวิดีโอ 4K เฉยๆความชัดระดับ 4K อันนี้แอดไม่ได้ใช้ YouTube Premium นะครับผม ต้องขออภัย เราดูสักนิดนึง แล้วมันจะเยอะไปไหนครับเนี่ยรอสักครู่นะครับผม
สำหรับแฟชั่น
แอดไม่ได้หัวร้อนนะครับ โอเค อันนี้วิดีโอ 11 ชั่วโมงนะครับ กดที่ตั้งค่าครับผม อันนี้ไม่เกี่ยวหรอก ไม่เกี่ยวอัน เพราะว่าการปล่อย hotspot เสร็จเรียบร้อย แต่ว่าแอดจะ test ให้ดูว่ามันใช้ได้ 2160 นะครับ 4K นั่นเอง